เฮ้ยออกมา เร็ว ออกมา ออกมา ไอ้นี่หมอออกมาออกมาเร็ว ออกมา
มันสิมีญาติพี่น้องบ่น่ะเพิ่นมีญาติพี่น้องทั้งนี้บ่ เจ้าของเพิ่น
บ่บ่เคยเห็นครับ
เจ้าของบ้านน่ะ เออมันสิมาได้จังได
บ่เคยเห็นหน้าจักเที่ยครับ
เร็วเร็วเร็ว ตู้เสื้อผ้าเนี่ย ทำสีขามันเยอะเนี่ยนานละไม่นานละ
เฮ้ยออกมา
ออกมาแบบมันรออีกละ
เฮ้ยออกมา เร็ว ออกมา มา ไอ้นี่หมอออกมาออกมา เร็ว ออกมา
บอล เร็วเร็วเร็ว วางวางมาทั้งออกมาอย่ามาว่า
เจตนาแบบ คันภาษาบ้านผมกับบิดแหละครับ
บิดหนีเลย
ครับผม
คือเราหวังว่าจะเอารถเขาเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับ